ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับ มาพบกันหลังจากหวยออกนะครับ ไม่กี่วันนะครับเนาะ มาตาม ปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับในงวดที่ผ่านมา เข้านะครับเข้า6446นะครับสำหรับปฏิทินพ่อวัน เข้าติดต่อกันนะครับ หลายงวดแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดู ครับเลขปฏิทินของพ่อวันในงวดวันที่1 ธันวาคม จะมีตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาตามกันเด้อวันนี้ปู่เอ๋ก็พามาสีแดงไปเอาของไอ้ ปู่ตามาที่นั่นน่ะ ฮะ
ครับผม
โอ้ย
แดดฮ้อนเลย
เฮ้ย
ฮ้อน
ยันมัวว่าคนเป็นเขมรดิ
สระนี้
เห็นซะนะ ตายเถอะเนี่ยเฮ้ยคือได้เอาก็ได้เอาผ้า
ไปหน้าไม้
ไอ้ปู่ตามัน
กูตาใส่ป่าคนมันฮ้อนแดด
ฮะ
มันฮ้อนแดด
ผ้าปู่ตามาติ
ครับมันฮ้อนแดดเอาเพชรเจ้าหน่อยครับ
โอ้ยผมสิมาหาไอ้พ่อใหญ่วัน
โอ้พญาวันเล่าไปอันนี้
ไปใส่
ไปใส่หม้องมาทำมา
ไปใส่มอง
น้ำแรงคนเดียว
มองคืออย่างมองอ่ะ
ใส่ตาข่ายบ่
ตาข่ายดิ
ครับ
เราไปหาปลาบ่
หาปลามาพาพี่น้องมา
ไปใส่ไหน
แต่เรามา
บ่ที่มาเอาเลขปฏิทินเราเมีย
ฮะ
ที่มาเอาเลขปฏิทินเรา
เอาไว้พูด
อยู่ใส่ทุ่งน้ำคนน่ะ
พูดเพิ่นเอาไว้อยู่หมู่
ใส่
เรามาสวนเราไว้พุ่น
เอาไปสวนเราติ
ครับ
เอาไปสั่นไปเบิ้ง ไปทางไหนล่ะ ฮะ ไปทางไหน
อยู่พุ่น
ใส่
เราไว้พุ่น
แทงน้ำไหนเราพ่อ
อย่างหน้าหน่อย
โอ้ย แบกจบแบกเสียมเป็นตาพ่อทอแม่ทอฮักเทนอ
เกษตร
เกษตรเหลีย
ฝากติดตามนำเลยนะครับพี่น้องนะครับ
เอา ฝากแน่ฝากแน่
ทาง ช่องคนกับสร้างนะครับทางเพจนะครับจะเน้นทางด้านการเกษตรอาจารย์แต่ละอาจารย์ก็ ให้ไปเมืองทางเพจนะครับอะไรก็ถ่ายบายคนกับช้างนะครับส่วนช่องทางเพจนะครับคนกับช้างนะครับเขาเห็นแนวใหม่นะครับเพราะว่าเพจมีโอกาสอยู่บนปิด ก็เลยจะเป็นแนวเกษตรนะครับให้พี่น้องนี่ครับผม
เอ๊ะนี่บ่ หาเพิ่นไว้จากเขาเนี่ย นี่แล้วเฮ็ดอย่างนี้นี่
เกษตรจากกูรูแต่อาจารย์แต่ละสำนักเพิ่นก็ มีหลายอย่างครับ
เป็นแหล่งอาหารบ่
แหล่งอาหารครับนี่แหล่งอาหาร
เป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งอาหารเนาะ
นี่เป็นบ่อน้ำได้จุกๆๆโอ้จะพายเบียร์ได้หน่อยเบียร์อยู่นี่
นี่
นี่ครับเป็นบ่อเอียนบ่อ
อันนี้บ่ปลาไหลบ่
อันนี้ครับบ่อปลาไหล
บ่ปลาไหล
บ่อกุ้งฝอย
บ่กุ้งฝอย
หอยขม
หอยขม
มีสุอย่างครับอยู่นี่แหล่งอาหารครบชุด
แหล่งอาหารอยากกินนั่นก็ ไม่ต้องไปตลาด
ครับผมครับว่าอยากกินกุ้งนี่ตำส้มถาเลยครับ
บ่
ตำส้มถาเลยแล้วขึ้นมาดินเดี๋ยวกินก้อยกุ้งสดกุ้งสด
กินก้อยกุ้งสดเลยบ่
ครับส่วนนี้ก็จะเป็นข้องใส่ไก่เป็นต้นกล้วย
นี่
กสีนำเสนอเรื่องเล่าเกี่ยวกับเกษตรนะครับเพราะว่าสิอาจารย์หรือเกษตรทุกท่านนะครับเขาจะไปไทยพี่น้องเขาเมืองสลับเกษตรยุคใหม่
ต่อไปนี่ นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารเนาะให้เป็นแหล่งอาหารได้อยากกินอาหารสดๆอยากกินอาหารสดๆย่างเขาในสวนนี่ได้เลย
ได้กินเลยครับ
ได้กินเลย อันนี้คือ อีหยังนี่เฮ็ดบ้านให้เพิ่นอยู่บ่ อันนี้คือหยัง
อันนี้เป็นบ่อขุนปลาไหลครับ
บ่อขุนปลาไหล
น้ำใส
น้ำใส
อันนี้บ่อขุน
อันนี้จะเฮ็ดน้ำวนมานี่บ่
ครับน้ำก็วนหมุนไปหมุนมาคือจังน้ำแม่น้ำเฮานี่แหละครับ
แล้วในร่องนี่เด้ในร่องนี่ก็จะมีปลา
ในร่องก็มีปลาซิ่ว
ปลาซิ่ว
มีกุ้งมีห้อย
กุ้งหอยมีเบิด
ครับเพราะว่าเขาจะเน้นปลาซิ่วเพราะว่าปลาซิ่วเนี่ยเขาจะเอาไว้แต่ไปเป็นอาหารให้กับปลาไหลเพราะว่าปลาไหลเขาเป็นปลาไหลหน้า บ่แม่นปลาไหลที่เขาสามารถ เลี้ยงด้วยหัวอาหารได้เขาก็เลยจะเป็นต้องเลี้ยง
อยากกินหอยอยากกินกุ้ง กลับมาตักเอานี่กินกับตำส้มได้เลยตัวนี้
ครับผม
ได้เลย
เด็ดบกพริกยังว่าโดนกวดหากุ้งอยู่ในนี่ครับ
บาดเถอะหักแถววะ
นี่ครับ
ทั้งข้างเนี่ยทั้งข้างยังไงเคยเห็นไหมก็เป็นอยู่อิสราเอลแท้
กล้วยน้ำว้าทั่วไปเท่านี้แหละครับเอามาล่องทดลองปลูก
โอ้ห่อจังดีตัวนี้
หนาแรงนึง
โอ้
ลมพัดเรานึงนี่ครับใบกี่อันสงมันขาดเลยเริ่มจากนี้แล้ว
เฮ็ดไปให้พี่ให้น้องกิน
ครับ
เดี๋ยวก็ขาย
อากาศมันร้อนครับมันก็เลยบ่ขึ้น
เอาพาพี่น้องมาเบิ่งดวนแล้วสินี่คือพาไปเบิ่งไอ้นั่นแหน่
โอ้แนวทางเราไปพุ่น
แนวทางของไอ้ปฏิทินของพ่อวันแหม
ขอวัดเราไปพุ่นหมดเราเนี่ยไปอยู่พุ่นหมองนั่งเล่านั่งเล่า
โอ้หมองนั่งหมองเสาเรานั่นจากน้าหน่อยบ่
ครับเสียงหน้าหน่อยหมองนั่งหมองยังผู้เฒ่า
ด้านข้างนี่ก็สิเป็นสวนผัก
สวนผักและปศุสัตว์ครับบ่
เฮ็ดปศุสัตว์เป็นคอกเป็ดคอกไก่
บ่ทันแล้วมองนี่เฮ็ดไว้แต่มองแต่เฮ็ด มองคมขืนหอย
โอ้
มองนี่
เนี่ย
ครับมองเฮ็ดในหอยเขาไงไหมครับ
นี่
ครับเขาจะเอาหอยจูบมาเขาไงอยู่นี่ มันนี้เขาก็สิมาขุดแล้วก็เอาไปรับประทานเพราะว่าหอยเขาไงมันแซ่บเด้พี่น้องชาวอีสานเฮาสิเข้าใจ
โอ้ยแซ่บตัว
บ่ต้องล้างตะเปียกออกกินได้เลย เอ้าหน้านี้เลย
ใช่ล่ะโอ้นั่นบ่
ลมพัด
ลมพัด
บ่พัดหรอก
นี่หมองอยู่หมองอยู่หมองเสาเราปฏิทินเงินล้านพ่อวัน
นี่
ใช่ล่ะ ผมงวดที่แล้วเดี๋ยว
อันนี้ของเดือนมกรา
โอ้ตัว
เอา
เอาเดือนในพฤศจิกาไหมเนาะ
เอาไม่
พฤศจิกา วันที่16
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์กันเด้อพี่น้อง
นี่
อย่าว่าไล่ตาเด้อพี่
หลายตาเดียว ถ่ายอะไรไม่รู้เรื่องมันว่าเด้ ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายมา
นี่ของงวดวันที่1 สิงหา รัฐบาลประกาศผล59414นี่9449ตรงๆเขามาแต่พุ่นแหละครับสิงหาพุ่นแหละครับพี่น้อง
เขาแต่สิงหามาเลย
ครับไล่มาเรื่อยๆครับเขามาเรื่อย
สิงหากันยา
ๆตุลา
กันยาแล้วก็ ตุลา
งวด15นี่ก็ถือครับ งวด15
ตุลา
ที่ของงวดนี้
พฤศจิกา
นี่พฤศจิกา
พฤศจิกา
โอ้ยอย่าไล่ตาได้พี่น้องหมู่บ้านไทยคนเดียวไล่ตานี่งวดก้อนนะครับ งวดก้อนนี่
160
160 07บัดนี้อยู่ในนี่ครับผมนะครับเห็นบ่นี่ เลข7กับเลข0 1กับ0ตัวเดียวกันเห็นบ่นี่0770ของงวดวันที่1พฤศจิกา
1 พฤศจิกา
บัดนี้มางวดวันที่16พฤศจิกา
เต็มเต็มแล้วตัวนี้496นั่น
496คันรัฐบาลประกาศผลกับ64เนาะ
64
มันก็มีเลขอยู่ซ้ำนี่
เฮ็ดจะได้ก็ถึก
จะได้กระถึก
เฮ้ยได้ก็ถึก
ครับจะได้กระถึก
แต่ว่า
สำหรับงวดนี้
6996มันดังคักทีเด้บางหัน
ว่านั่นน่ะ
แม่น
พี่น้องได้เฉไป
ได้เขียไปบ่เอา4664นี่
แต่พี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือหลายได้ในปฏิทินพอวัน
ก็มีคนคอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าถือน้ำพอวันหลายอยู่
ครับปฏิทินพอวันเหมือนพอวันมันไปใส่ม่องบ่ทันมาผู้เฒ่า
ใส่มอง ไปกลางไข่กลางตะไคร่ดิ
กลางตาข่ายเอาพี่น้องสิไล่ตาบน
อยู่ น้ำมูลดิ
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าไล่ตาเด้อผม
อัน แจ้งข่าวแจ้งบอกพี่น้อง FC เนี่ยเพิ่นเรียกเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะเขาจะทาย บ่จี้ตัวเลขหลาย
ครับ
นะครับ
เขาจะบ่เน้นจี้ตัวเลขหลายเพราะว่าถ้าเกิดจี้ตัวเลขหลายบางเทียกะมันอาจจะ
ถึกแบน
ทางเพจทาง YouTube เพิ่นก็มีกฎของเพิ่นเนาะพี่น้องต้องทำความเข้าใจเด้อนะครับให้พี่น้องเฮาเดี๋ยวมินสิเอาตัวเลขที่ยังขึ้นในหน้าจอให้เลยสะดวกกว่านะครับบางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ถ่ายให้ชัดๆหน่อยแอดมินนะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะถ่ายจำให้เลขแบบว่าต้องขยับขยายก็ได้ครับแต่ว่า
กดครับ แบน ขึ้นหน้าจอให้เลยเนาะ
ด้วยความที่ว่าทาง YouTube ทางเพจเพิ่นมีรูปแบบมีกฎ
กด
มาตรฐานของเพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องต้องเข้าใจเด้อในจุดนั้นนะครับ นี่แหละครับแบบนี้แหละ
ใช่ละวันที่1ใส่
นี่ได้วันที่1 1 ธันวานี่นะ
เฮ้ย1 ธันวาเลยแม่เอามาให้พี่น้องมึง
นี่
ให้พี่น้องซูมเอาเด้อครับเด้อ
1 ธันวา
ซี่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 
จำนี่นะ
เอาจ้ำมึงเอาจ้ำจ้ำนั่นละพี่น้อง
163
ลองแย้งนะ
163
จับคู่ว่าที่นี่
ขันจับคู่กับสิจับ163นี่แหละครับผมเดี๋ยวสิจับคู่ให้ด้วยครับผม เดี๋ยวสิจับคู่ให้
จับคู่ให้บ่
ครับผม
จับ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  สามตัวนี้163
ครับ มันบังบน
บังบ่
ของหมวดก่อนนะครับหลายท่านอาจจะเห็นในคลิปเนาะนะครับ เอ็มนี่ก็ตัดให้นะครับ496แล้วก็163นะเอ็มนี่ก็ตัดให้ในจุดนี้6446พี่น้องก็น่าจะมีโซกัน
ครับ
นะครับสำหรับงวดนี้
วันนี้
1 ธันวา
1 ธันวา1 ธันวา
นี่จางๆบางๆเลยพี่น้องจางๆบางๆเลย
เอาแค่จางครับแต่ตัวสื่อ
เอาโชดแห้งบ่ได้เดี๋ยว
ตัวแดงเข้ามาได้
Facebook YouTube เพิ่นสิให้
เอาว้าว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 
เอาจดตามด้วยพี่น้องนะครับจดตามเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้อีกทีนึงนะครับ วันที่1 ธันวาคม65นะครับ163นะครับ163นี่ของวันที่1
ของวันที่1 ธันวา
ครับแล้วก็เขาก็จะให้ล่วงหน้าไปเลยก็คือของวันที่16 ธันวา270ให้ต้องงวดไปเลยพี่น้อง
ต้องมาไปเลย
ต้องงวดไปเลยครับว่าต้องถ่ายนะครับบางท่านก็จะคอมเมนต์มาบอกว่าเอาแอดขอดูของวันที่16 ธันวาหน่อยนะครับก็จัดให้เลยครับ163นี่คือ1 ธันวา270นี่คือของ16 ธันวา ส่วนที่เขาแจงก็แจงในนี้เด้อพี่น้อง
116
ครับ16 63 27 70 13 20ก็แจงมาจากนี่แหละครับ
63 บ่ปีนหัวบ่กลับหัวลงบ่หกนี่ไหม
กินจังไหน ฮะกับหัวลง6ติ
ก็จะเป็นเก้าตัว
ให้นะกับจะได้อะไรสิเป็นเก่า
อุ้ยเพิ่นสิหลายตา
ตี
<laughs> พี่น้องแคบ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 เด้อ
แคปหน้าจอไว้แคปด้วยครับผม
สำหรับปฏิทินพอวันเนาะปฏิทินเงินล้านตามให้แล้วเรียบร้อย นะครับมื้อนี้
ปฏิทินเงินล้านพ่อวัน จัดไปจัดหนักจัดเต็มนะครับ
163นะครับสำหรับในงวดวันที่1 ธันวาคมนะครับ163พี่น้องก็ไปจับแยกเอาเองนะครับเด้อนะครับ163 แล้วก็ของต้องวดให้เลยนะครับ16 ธันวา นะครับ16 ธันวา อาจจะมืดหน่อยหนึ่งเด้อนะครับอาจจะมืดหน่อยหนึ่ง อาจจะมืดมืดปะ
มืดแล้ว
มืดเนาะ อยู่ในห่มใหม่เนาะ นี่ มืดมืดพี่น้องมืดมืดมืดแคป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 ได้แคปเอา เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้อีกที่นึงก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่า ตัวหนังสือสีแดงอาจจะไม่ชัดเจน นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะขึ้น หน้าจอให้นะครับสำหรับตัวเลขปฏิทินเงินล้านพ่อวันในงวดวันที่1 ธันวาคม 2565 นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ถูกใจก็กดติดตามนะครับผม ไปเบิ้งเกษตรเหลียครับไปเบิ้งเกษตรเหลีย พ้นกับสร้างครับผ่าแดงมัดหัวอ้อยออยู่คือถอดออก พูนล่ะ โอ้ย ดำมาพอตี ฮะ หนาว หนาวหนาวไอ้หนาวฮ้อนใส่เสื้อแขนสั้น
ครับผม
หน้าหนาวใส่เสื้อแขนยาว
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งเอาคือดอกคืออยู่ดอกคืออยู่ดอก เอาขอให้ลุงเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแน่ๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขอบคุณครับ
รวยๆครับ